อืม
แต่พออยู่ไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเออเราเป็นเราเป็นคน
เป็นยังไงฮะ
<laughs> เราเป็นคนผิวผสมครับผมมันจะแบบเหมือน
อ๋อ
ผมไม่มีมุกเลยพี่
ผมรออยู่นะ
เงียบเลยอะเงียบเลยครับผมจริงๆคือเป็นคนผิวผสมครับจะเป็นเหมือนแบบมีความมันตรงช่วง
อืม
T-zone อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แล้วก็จะมีด้วยความที่เราทำงานบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราเช็ดหน้าเราแบบโอ้แบบทำให้ผิวเราเหมือนแบบ
อ่าฮะ
damage ค่อนข้างบ่อยครับผมก็เลยจะเป็นคนผิว sensitive นิดนึงครับ
โอเคฮะ
กันแดดไปด้วยทุกที่ นี่นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับ Supergoop ก็มีผลิตภัณฑ์หลายตัวมาก วันนี้มีทั้ง สี่ ตัวนะครับผมที่เราสามารถเลือกได้ตามสภาพผิวของเรานั่นเองนะครับผมก็ฝากด้วยครับ
แล้ว โอเคครับแล้วคุณแอนนะครับ เอส พี เอฟ Adventure ของคุณแอนคือยังไงครับ
แอนเป็นคนชอบลุยค่ะ อาจจะเป็นนางงาม แต่ว่าความจริงข้างในอาจจะมีความ tomboy นิดหน่อย ก็ชอบอยู่ข้างนอก
ครับ
ชอบลุย แล้ว เอส พี เอฟ Adventure ของแอนก็คือเหมือนที่พี่พูดออกชอบไปทะเล เดินทางบ่อยอะค่ะ แล้วก็ชอบวิ่งเล่นข้างนอก ชอบออกกำลังกายข้างนอก ก็คือเป็น adventure ในสิ่งเล็กๆน้อยๆค่ะ